ไฮ สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LightYearVlog กับบัสนะครับ วันนี้บัสก็พาทุกคนมาไกลมากถึงสกลนครนะครับ ก็สกลนครเนี่ยไม่ได้มีแต่ที่เที่ยวทางธรรมชาติหรือวัดวาอารามเท่านั้นนะครับ ตอนนี้บัสพาทุกคนมาอยู่ที่คาเฟ่น้องหมา ใครที่ชอบ siberianhusky ต้องถูกใจคาเฟ่นี้แน่ๆนะครับ ข้างในจะมีอะไรบ้าง ตามเข้าไปชมเลยครับ มาแล้วมาแล้ว ดีจ้าโอ้ดีจ้า เกิดอะไรขึ้น สวัสดีจ้า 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 ทำไรอะเอ้าเอ้า สวัสดีจ้า ให้เกาแต่ไม่ให้กอดเหรอจ๊ะชื่ออะไรนะฮะ ฮะ โซนเยอร์คุณโซนเยอร์คุณโซนเยอร์จ้าจ้าชอบใช่ไหมชอบใช่ไหมคะ เอ๋น้องโกกี้ คุณลูบหัวเร็ว มาแล้ว ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ มีชื่อไหม น้องมีชื่อไหม <laughs> นะครับ siberianhusky เนอะใครที่ชอบความน่ารักของน้องหมาต้องมาเลยโอ้น่ารัก ดีครับ สบายเลยเนาะ สบายไหมครับ สบายเลยเนาะไอ้ ให้เกาใช่ไหม ให้เกาใช่ไหม คุณน้องหมาแหม แหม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 ชอบให้เกาก็ไม่บอกนะจ๊ะ อืมคุณโซนเยอร์ รู้สึกเราผูกพันกันมากเลยเนี่ย เกาหลายทีแล้วเนี่ยฮะ คุณโซนเยอร์ <laughs> หาอะไรอ่ะ หนูหาอะไรอ่ะ หาอะไรครับ <laughs> นี่เสื้อน่ารักไหม ถูกด้วยนะครับ ตัวละสองร้อยห้าสิบบาท ลายน่ารักมากอ่ะ ดูดิ นี่รวมแก๊งน้องหมา อันนี้ก็สวยนะ นะ sonata siberian นี่น่ารักเชียว นี่ น้องคอกกี้ น้องคอกกี้ คอกกี้ซูชิ นี่อะไร น้องหมา drink coffee นี่อันนี้ก็สวยนะ อืม เป็นเพนก็น่ารัก พูดไปเลย ไม่พูดกิน อร่อย ไม่ได้มีดีแค่หมานะ เครื่องดื่มเขาก็อร่อยครับ ตามมากันเร็วๆ Number one female chocolate husky in Thailand คุณน้องสเตลล่า บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบายบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ ไม่กิน chocolate นี่ข้างหลังมานะครับ ตอนนี้ก็คือศาลากลางจังหวัดสกลนครนะครับเห็นไหม เนาะ ก็คือทุกจังหวัดก็จะมีศาลากลางจังหวัดแหละ ก็พามาเดินรับแดดนะครับ ก็ ยังไม่เคยพามาดูแถวศูนย์หน่วยงานราชการศาลากลางจังหวัดนะครับ ก็คือที่ที่คนสกลนครเขามา ทำธุรกรรมทำธุรกิจกันจริงๆอย่างเงี้ยมันยังไม่เคยพามาเดินเนาะคลิปนี้ก็เลยถือโอกาสพามาเดินดูนะครับผม นะแล้วก็ตรงนู้นมีสำนักงานตำรวจฝั่งนู้นนะครับมีสำนักงานตำรวจด้วย ไปแดดร้อนแล้วล่ะเดี๋ยวเราไป เที่ยว indoor กันบ้างเนาะ เห็นป้าย สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้บัสก็พาทุกคนมาอยู่ที่วัดป่าสุทธาวาสนะครับ อยู่ที่ตำบลเชิงชุม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนี้เองนะครับ ซึ่งวัดนี้เนี่ยมีความสำคัญก็คือเป็นวัดที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตละสังขารนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมความสวยงามภายในนะครับ ครับ แล้วตอนนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่บริเวณรอบๆอุโบสถแล้วนะครับ ก็จะเห็นถึงความสวยงามนะครับ แล้วก็จะเป็นโทนสีที่เป็นสีอิฐ เป็นโทนสีที่ทำให้เกิดความสงบนะครับ อุโบสถหลังนี้นะครับ สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองสี่หกเก้า นะครับ หรือประมาณ เก้าสิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าด้วยแรงศรัทธาของมหาชนนะครับ ก็ทำให้วัดนี้เนี่ยอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็เป็นที่ที่ชาวสกลนครที่ได้มานะครับ ต้องมากราบนมัสการนะครับ มาขอพรกันนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับผมในโซนนี้เนี่ยนอกจากพระอุโบสถแล้วนะครับ ก็จะมีศาลาบริเวณนู้นที่ทำสำหรับทำกิจกรรมทางสงฆ์นะครับ รวมถึงพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่อยู่บริเวณริมนู้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปชมในอาคารพิพิธภัณฑ์บริขารพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระนะครับ ในนี้ จากที่พาทุกคนเข้าไปชมด้านในนะครับ ก็ต้องบอกว่าทำให้จิตใจสงบมากๆเลย ก็ภายในนะครับก็จะประกอบไปด้วย อัตชีวประวัติของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ รวมถึงบริขารเข้าของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงหนังสือธรรมะด้วยนะครับตั้งแต่ท่านบวชนะครับกระทั่งท่านละสังขารเลยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ที่วัดแห่งนี้ไม่ได้มีแค่พิพิธภัณฑ์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของสวนกันต่อครับ การฮู้จักโตฮู้จักตนเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดแล้ว เห็นไหม อันนี้คือสวนครับ สวนที่เขามีการบำรุงรักษาอย่างดีอ่ะ จะบอกว่าร่มรื่นมาก บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย น้องแมวหวัดดีจ้า น้องแมวหวัดดีจ้า น้องแมวหลบไปอยู่ข้างหลังทำไมเนี่ย น้องแมวหวัดดีจ้า หวัดดีจ้าเนี่ย นั่นมาอีกแล้ว หนู หนูมาไถขาทำไม <laughs> หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า นั่นนั่นถูใหญ่เลยถูใหญ่เลย อยากไปดูด้วยใช่ไหม หนูอยากไปอยู่ด้วยใช่ไหม นั่นนั่นนั่น ดูดิสวยมากเขาดูแลอย่างดีแล้วก็มีดอกกระเจียวอยู่ตรงนั้น นี่คือแผนผังวัดป่าสุทธาวาสนะครับนี่เขาก็จะมีเป็นแผนที่แล้วก็บอกว่า แต่ละที่คืออะไรเห็นไหม เนี่ย มีที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนซุ้มนิทรรศการศาลาวิเศษชาวสิมิตร ครับผมวันนี้ก็เต็มอิ่มกับจังหวัดสกลนครนะครับบอกแล้วว่าสกลน่ะไม่ได้มีแค่วัดวาอารามนะครับยังมีคาเฟ่น่ารักน่ารักด้วยนะครับยังไงก็แล้วแต่วันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ครั้งหน้าคลิปหน้าบัสจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนไปชิมอะไรไปชิลที่ไหนอย่าลืมติดตามนะครับผมวันนี้ก็ลาไปด้วยบรรยากาศน่ารักน่ารักของสกลนครนะครับที่คาเฟ่ที่นี่ sonata คาเฟ่นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย นี่มาเดินริมถนน ตอนกลางคืนนะครับ ก็คือว่า โอเคอ่ะเงียบสงบดีมากเลย ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เอ่อข้างหน้า เทคนิคสกลเนาะเดี๋ยวจะให้ไปดูป้าย แล้วก็อันนี้คือถนน นะ ส่วนด้านหลังก็คือฟ้าแลบแบบๆมากอ่ะเดี๋ยวฝนก็คงจะตกนะ วิทยาลัยเทคนิคสกลนครกรมอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เห็นป้ายละ นะนี่ป้าย ไปละฮะบ๊ายบาย